อ่ามันเทคนิคแบบบ้านๆอันนี้ก็จะเป็น <coughs> หลังจากที่เรารู้จากเทคนิคที่มัน ลึกลับซับซ้อนนะหรือมันเทคนิคที่มันเวอร์วังอลังการนะในการปฏิบัติแล้วก็จะมี <coughs> เทคนิคที่เอามาใช้แบบบ้านๆที่จะเป็นที่พึ่งที่ระลึกได้ ง่ายๆนะแล้วก็เห็นได้แล้วก็เป็นมันเป็นอุบายนะมันเป็นอุบายทำผ่านทางทวารทั้งห้า ซึ่งก็มีอยู่ในสังคมไทยเรานี่แหละนะซึ่งหลายคนก็จะมองว่ามันเป็นอาจจะเป็นเรื่อง <coughs> มันจะคาบเกี่ยวกับความงมงาย <coughs> หรือว่าความที่ไม่มี <coughs> เอ่อคือสมัยก่อนเนี่ย คน คนเรายังไม่รู้หนังสือ นะ พระหรือว่าผู้ที่เป็นครูที่จะมาสอนเกี่ยวกับธรรมะเนี่ยเพื่อที่จะ อธิบายธรรมหรือว่าให้การปฏิบัติธรรมให้มันให้มันเข้าใจได้และสามารถปฏิบัติได้ มันไม่มีไอ้พระไตรปิฎกไม่มีอะไรที่มันสื่อสารมาขนาดนี้ พระไตรปิฎกเนี่ยเพิ่งมามีในรัชกาลที่สี่นี่เองนะ พระไตรปิพระพระไตรปิฎกเนี่ยที่มันมีรัชกาลที่หนึ่งเนี่ยเป็นเป็นผู้จัดไอ้ทำขึ้นมาเป็นภาษาบาลีอยู่ เมื่อรัชกาลที่รัชกาลที่สี่ที่ห้าเนี่ยเพิ่งมาทำมาแปลให้เป็นภาษาไทยที่จะเข้าใจได้แต่ก่อนก็ยังอยู่ในเรื่องของพิธีกรรมอยู่เลยนะ แล้วก็จะที่จะเป็นมาถึงเราจริงๆเนี่ยก็คือพศสองพันห้าร้อยสี่ ผู้ใหญ่ลีตีกลองประชุมชาวบ้านก็มาชุมนุมมาประชุมที่บ้านผู้ใหญ่ลีคือเมื่อพศสองพันห้าร้อยนี่เองนะที่มีระบบการที่เรารู้หนังสือกันอย่างเป็นจริงเป็นจังแต่ก่อนนี้ก็ตั้งมารัชกาลที่หกรัชกาลที่เจ็ดมานี่ก็ยังอยู่ในแวดวงของหมู่ข้าราชการหรือว่าในหมู่ของพระญาติพระวงศ์อยู่เลยนะมาเป็นจริงๆจังๆเนี่ยคือพศสองพันห้าร้อยสี่ที่เริ่มมามีกระทรวงศึกษาธิการมีอะไรมานี่เองนะ ซึ่ง สมัยก่อนก็เมื่อสักสองพันห้าร้อยสี่ถึงสองพันห้าร้อยสิบก็ยังยังไม่มีก็ยังเป็นเรื่องของการ เป็นเรื่องของตัวอยู่ในบทบทธรรมะของพระไตรปิฎกอะไรอยู่นะธรรมะต่างๆมายุคของที่เรามีพระไตรปิฎกเรื่องนี้มีการแปลพระไตรปิฎกแล้วเนี่ยก็ถึงจะมามีความรู้อย่างแตกฉานมากขึ้น นะ คราวนี้เนี่ยอุบายแบบบ้านๆหรือว่าเทคนิคแบบบ้านๆเนี่ย คือท่าน บริพาบุรพาจารย์เราเนี่ยอาจจะไปตรัสรู้หรือไปไปเห็นธรรมะมาแต่ว่าไม่รู้จะสอนยังไง เพื่อที่จะให้ชาวบ้านเนี่ยเข้าใจจะไปสอนบาลีก็โอ้โหแค่ที่จะฟังที่จะอะไรไอ้ที่จะทำความเข้าใจนี่ก็ยาก ก็เลยต้องเกิดอุบายขึ้นมาว่าเอาให้ระลึกอ่าระลึกค่าระลึกด้วยที่